เครื่องบินคาโยมันขับเป็นอยู่แล้วมันไปคาโยตั้งกี่รอบแล้ว
ดึงคันโยกใช่ไหมครับไปซ้ายก็หมุนซ้ายขวาก็ขวา
แต่ก็ตอนจอดค่อยๆระวังนะมันต้องเข้าไปจอดในโกดัง
ไปครับดิ่งพระสุธา แล้วกูเอารถอะไรมาเนี่ย
กูเลิกเล่นเลยอะถ้าตายอะ
ไม่หัวผมขับมอไซค์รอดแน่นอนครับ
หัวตีใหม่เลยอะ
โอ้ลืมเอารถมาเฮียเอาอีกนั้นมาทำไมมัน
อันนี้ผม อ๋อ
งัดมอไซค์หนึ่งที
<laughs>
ไปด้วยได้ไหมครับ ผมเรียกรถผิดมาครับ
ได้ค่อยๆไป
ไปด้วยได้ไหมครับพี่ ผมเรียกรถผิดมาครับจอดรอหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ เป็นพระคุณมากครับ
มีคนจูบตูด
แหม คนช่วยหน้าตาหล่อมากเลยครับ
นี่เขาจะไม่เล่นด้วยเพราะมึงตรงนี้แหละ
เอ้าก็ผมก็ชมผมก็โอยเข้า
บิว
ฮะ
เงียบ
อ่ะครับ
โอ้ตา
เองไม่ต้องยิงนะเองไปขึ้นเครื่องบินแล้วไปเลย
ได้ครับ
ว่าสอบผมต้องเคลียร์ ไม่ปัก เอาอะไรไปเลย
ๆโอ้กระตุกเออทำไมมันกระตุกเลยวะ
เออพอบิวแม่งขับมาผมก็ตกเลย
ต้องสับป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 ับเลยอะ
โปรดทราบโปรดทราบ ทำการ take off ใน
บิวเลิกเบียวบิวรีบไปก่อน
10
ออกไป
โปรดอย่าขวางครับ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้โทษโทษโทษ
โอ้โหนั่น
มาไหล <laughs>
การขึ้นบินครับ เหมือนจะรันเวย์ไม่พอ
พอพอพอไปไปไป
ขึ้นบินนะครับ สายการบิน 1749 Airline
แต่เชื่อไหมว่ามันขับเครื่องบินแต่มันได้ อะไรนะคนแรกอะอะไรนะ
แพลตินัมครับ
แพลตินัมอะเออ
นะ
มันอยู่ที่หน้าตาแบบหรือว่า
ก็เหมือนแค่เอาของหลักไปเฉย
อ๋อ หรือว่าอยู่ที่ เรียงตามอายุหรือแบบหน้าตา
ไป
มาครับใครถึงก่อนคนนั้นชนะ
ๆโอ้โอ้รถโดดลงดิน
อันนี้คือไฮแรกของ GTA ใช่ไหมครับ
ไอ้สองดิ
ไม่หมายถึงว่าแบบไฮเลสเตอร์
ใช่ใช่เป็นไทยยุคแรก
ยุคแรก ที่พี่เล่นมาเยอะมาก เพื่อต้องการซื้อ
เปิดตัวเมื่อ14ธันวาแล้วเปิดให้เล่น11มีนา
ก็ที่พี่ เล่นล่าสุดก็มีแค่อินเฟอร์โนกับ เซนซโนแล้วก็อะไรนะ
เป็นสโนว์
กาโตโนแล้วก็ไอT20แค่นั้นแหละที่เป็นซุปเปอร์คาร์
โอซิลิสอีกคันหนึ่งพี่
อืม
เยอะจริงๆไม่ซุปเปอร์คาร์เยอะแต่ว่าส่วนใหญ่มัน top top เขาขับกันอยู่แค่T20กับเซโตโน่มั้งที่ปาก็น่าจะใหม่
ตอนที่ว่ามีที่ว่ามี
เพราะจริงๆมันมีมากกว่านั้นพี่ไอชีต้ากับไอ้นั่นมันมาตั้งนานแล้วชีต้ากับพวกแอดเดอร์มาตั้งนาน
สองคันแรกนั่นนะเออ
ลิงกากูลิกูลิกูลีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวระเบิด
ไปสาคุณอัพ
เฮ้ยบิวบอลว่ะ
นั่นแหละ กดกลางอยู่ใต้ตีนนะ
ไม่เอา อืม
โอ้โหได้50,000เลยเหรอเดี๋ยวไม่นาน
เอาผมเอาคันไหนมาก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอัดคลิปปะเนี่ย
ไอ้อะ
อัดคลิปปะเนี่ย
อืม
ได้อัดคลิปปะเนี่ย
ไม่สามไม่ได้ใช่ไหม
อืมไม่ได้อ่าน
ไม่ได้ไม่ได้ เป็นที่แกน้อยเลยเนาะ
โอ้ยเฮ้ยกูเกือบปัดหน้าเมื่อกี้
ผมเห็นมันข่าวมาผมเลยจอด เห็นเด็กน้อยแม่งร้อง
แต่พี่ว่าสามมันตายตอนนี้แหละ
เล็กน้อยร้องอะไร
เอาไซมากูไม่ค่อยชัวร์เลย ทุกวันนี้ไม่ต้องใส่หน้ากากก็เหมือนกันใส่หน้ากากเข้าหากันเลยทุกวัน
โอ้
อืม
ไปดราม่าซะงั้น
จริง
พูดดังไปหน่อย
โอ้ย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 ผิดท่า ลงผิดท่ากูกิ้งเป็นขนุนเลย อืม
อู้เชี่ย
ไป
นักโทษหนี
หนีดาวเลยหนีดาวเลย
ฮาเลเตอร์
โอ้โหผมหนีดาวไม่ได้แน่เลย ตำรวจตามมาเต็ม
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
วนมาช่วยเคลียร์ดีกว่า
เคลียร์น่าจะได้อยู่ใช่ละไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
ช่วยดันได้ไหมเนี่ย
รถไม่รถพี่เตี้ยไม่ได้
<chuckles>
โอเคหายแล้วแล้ว
เมื่อกี้มึงเห็นอะไรปิว เอ้ยใครยังไม่หายดาวนี่ ผ่านไปแล้ว
เอาวิ่งดู
เนี่ยบ้างใครบ้าง
ชิวครับ
ชิวชิว
ได้มาแล้ว10 ล้านนะครับกำลังทำอีก10 ล้าน
โอ้
อ่ะ
ไปเรื่อย
อะไรวะบิว รั่วอะไรวะบิว
ไปเรื่อย
ไม่ผมคุยอีกคนนึงอยู่
อ่ะ
อืม
ครับแค่นี้นะครับ
ไปเรื่อยเลย
มาละเกิดอะไรขึ้นไปเออแค่มัน
ไอ้บิวมันเพ้อเฉยๆพี่
ขับรถเล่นขนาดนี้ได้บอลได้ไงวะเนี่ย
ได้ตังค์กี่บาทอะ
อืม
กูไม่ชอบแบบพวกสายเด็ก
อะไร
FiveM อ่ะ
เนี่ยระเบิดจริง
ไม่ครับอันนี้ ครับผมอันนี้พูดปกติแล้วครับ
เหมือนมีอะไรติดคอตอนเนี้ย
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ส้นตีน
ไอ้เหี้ยรถใครบ้างอ่ะ
ครับไม่มี รถผมจะสวยๆหน่อย
เหี้ยรถมือแม่ง ไม่เก็บเกะ
อืม ไม่เป็นไรครับพี่เคนผมเข้าใจ
เออนั่นแหละ เบรกไม่บอกเลย
คิดอยู่ไงว่า
เรียกมาเลยก็ได้พี่
เรียกไปดิ
โอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่เรียกอย่างนี้
มีดูตูดด้วยเหรอ
เออผมเพิ่งเห็นว่ามีดูตูดได้ไงวะ
เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ มี slipstream ด้วยเหรอจ็อบเนี้ย
มันเพิ่มมาเหรอ
เฮ้ย
มาแล้วของพี่มาแล้วใช่ไหม
ทำไมผมไม่เคยเห็น
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
ไปสตรีมแบบไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นสายไฟไฟมันขึ้นมาแบบเป็นเหมือน
เออ
slipstream เลย
ผมเห็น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 
เอาเลยเอาเลยเราตามแอบใส่ปะวะ <laughs>
ขึ้นรถของผมมาแล้วพี่สาก็แซงไปเลย
โอ้ยแรงไปว่ะเคนจัดการดิ
พี่ เก็บไว้ที่โอ้โห เตะตายหนึ่ง ตายสอง
พี่เองขับมาทำไมขับมาทำไม
โอเค
อะไรของมึง มึงเห็นรถตำรวจเสียงหวอมึงฟัง
ตั้งใจแล้วจะผมอะไรเนี่ย
นี่เคนตามพี่มาลงข้างล่าง
เนี่ย
อ้าวพี่ไปไหนวะเนี่ย
ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เออเหมือนเราขี่อ้อมอย่างนี้วะ
หาอะไรเนี่ยเข้าโมง
นี่ไง ถ้าจะอยู่ก็อยู่ตรงนี้พี่แต่ถ้าไปไกลกว่านี้ก็เข้าไปในท่อ ตรงนี้ไม่โดนถ้าไปอยู่ตรงกลางเนี่ยโดน ฮอมันเห็นนะพี่
ตั้งแต่เล่นมาเคยมาดูไอ้ข้างล่างนี้เปล่า ไอเคน
หึ
ตั้งแต่เล่นมาเคยมาดูข้างล่างนี้ไหม
วิ่งเล่นข้างล่างน่ะพี่
เออเคยดูไหม
เออพี่
พี่ไม่เคยว่ะ เนี่ยข้างล่างเนี่ย
ผมเคยวิ่งเล่นอยู่
เฮ้ยมันมีบันไดอีกเว้ย
พี่ หายดาวยังพี่
หายแล้วหายแล้ว แล้วมันต้องไปคู่เหรอ่ะ คู่ดิคู่
ถ้าไงเดี๋ยวเราต้องขับคันนี้ออกไประเบิดทิ้งอยู่แล้ว
เฮ้ยมันจะเดินอะไรหนอ กูจะตายเฮ้ยผมเสี่ยงตายว่ะ
ได้ชุดละหนักไปปะล่ะ
เฮ้ย ไม่เดินวนไปวนมา
ได้เกาะหนักไปเปล่า
ใส่ไปพี่ตาใส่ไป
มันคงไม่เลวร้ายเหมือนดูมเดย์หรอกมั้ง
พี่ดูมเดย์เกาะมันใช้ไม่ได้เกาะมันใช้ไม่ได้จริงอะ
เออ ใช่เกาะที่ไม่ใช่เกาะนะเออ
เกาะที่เป็นกระดาษอะพี่
<laughs> เกาะกระดาษ จริง
ไอ ไอกระดาษลังขึ้นรูปพี่แล้วพ่นสีให้อะ
เอาไปเอาเลย ข้อมูล
เดี๋ยวสักครู่ ได้แล้วพี่ละ โอเค
อื้อหือไม่คน
ต้องโหลดเพลงมาก่อน
เปิดรถแห่ใส่พี่อย่างเงี้ย
ใส่สี่เพลงสี่เพลงสี่เพลงห้าเพลงขึ้นไปนะ
อ๋อ ต้องไปหาโหลดเลยพี่เพลงอ่ะ
รู้จักโฟร์แชร์ปะเมื่อก่อนอะ
โอ้ยพี่แต่ก่อนเลยก่อน
แม่งมีแต่ไวรัสชิบหาย
จริง
แชร์ไหมครับ
I'm taking over.
สมัยโฟร์แชร์นี่หาโหลดเพลงใส่โทรศัพท์
อ้าว อ๋อ
ใส่เพลงไง ตรงไหนนะ
บอลอีกแก
เอาโควิดมานะพี่
เมื่อกี้เห็นหน้าโปรไฟล์แล้วลืมเลย
ผมอะ
อยากผมให้พี่โชว์
จูเลยแม่งแบบเอากระสุนระเบิดมาไม่รู้ว่าแม่งตายมัน
รถระเบิด
แม่งบางทีกระสุนไม่มีอีก
เร็ว
หึ
ไป checkpoint เลยเองเข้าจุดเหลืองเลย
ได้ครับ
พี่พูดดีๆดิ
นี่คำพูดเออ
ได้ได้ครับ
เนี่ยไม่เป็นไร
พูดปกติดิลิ้นเป็นอะไรลิ้นมันห่ออะไรอยู่ฮะห่อกระโปรงใครเข้าไป
ได้ครับได้ครับไม่ได้เอาอะไรอะเอาป่ะ ไปเลยครับ
พอพูดดีก็บอกประชดใช่ไหมเนี่ย
เมื่ออายุ18จริงวะเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยโตเลย
อ่าไม่ผมหยอกเล่นไง
เนี่ยไอเบสยังดูมีภูมิกว่ามึง
ผมหยอกเล่นไง
ตอนพี่อายุ18พี่รู้สึกโคตรโตเลยกว่านี้นะ พวกเบื่อกัน
ไม่ผมก็ไม่อยากให้พวกพี่เครียด
กูเครียดตรงนี้แหละ
แต่ดูเหมือนจะเครียดหนักกว่าเดิม
มึงยิ่งทำกูยิ่งเครียด
<laughs> โอเคโอเคผมโอ
จะรั่ว
ยิ่งเครียด
เคผมอายุ18แล้วผมไม่ติดแล้วล่ะ
โอ้ตอนนี้มีสไน
อย่างว่าแหละ18ยุคใหม่ไงเคน
18มากับโทรศัพท์อะพี่ยุคนี้
เช็คพอแล้วครับพี่สา
อ่า ฮะ
แต่คนช่วงล่างที่ไม่ขึ้นนี่ก็
ไม่น่ากดจีเลย
ทำไมกูมองทนายไม่เห็นวะ
ไม่ใช่นะ
แม่งใส่หมวก
พี่
มันนั่ง
ทุกอย่าง
ใส่โม่ง
อยู่เก้าอี้เหลืองครับ
พี่ใส่โม่งทำไมพี่
ใส่หมวกทุกเออหมวกทุกอย่างอะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เนี่ยหมวกทุกอย่างอะดูดิมีจุกอยู่ทั้งหมด
เว้นหัวไว้อะมีอากาศไว้ให้ใส่
นั่งอยู่เก้าอี้เหลืองชั้นสองครับผม
โอเคได้แล้วเองออกจากพื้นที่เลย
อ๋อ
ได้ครับ
ครับ
เฮ้ยเสียงสะท้อนลืมไปเปิด stream พี่ปาย
เจ๊
โอ้โหเฮีย
ยิงคู่นะเดี๋ยวมันเดินไปแป๊บนึงก่อน
รอ City Hall ก่อน
เดี๋ยวพี่ยิงตัวกระเป๋านะเรายิงตัวละไอ้กาดอ่ะพร้อม
โอเค พร้อม
หนึ่งสองสาม
เอาเหี้ย
เฮ้ย ไป
ไม่เป็นไรพี่เอาไอ้ตาย
เอารถก่อน
ผมเบิดเฉยเลย
ก็พอพี่รีบไปเก็บกระเป๋าเดี๋ยวตำรวจมา
ลงเก็บกระเป๋าเลย
เราไปลั่นซะแล้วอ่ะ
สุดระเบิดลืม ไม่ได้มองด้วย ตรงดีๆโอเค พี่เคลียร์ให้ผมนะพี่ผมจะเข้าไปเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสัตว์สัตว์สัตว์
เฮ้ย
สัตว์สัตว์สัตว์
ระวัง
โอ้ย
โอ้พี่เยอะแล้วพี่เยอะแล้ว
บางทีไม่ได้ตายเพราะบอลหรอกตายเพราะล่วงจากที่สูง
ยังไม่ใส่เกราะมาด้วย ได้ยังวะน่ะ ได้กระเป๋ายังอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
มาดิมาดิกลับเลยดิ
โอ้ยังพี่ยัง อืม
พี่เคลียร์อยู่เคน
เดี๋ยวพี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไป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 
ไป
อือฮึ
หนีดาวก่อนสองคนอะ
โอ้ย
แล้วก็กระเป๋าไปคืน
ไปที่เดิม เอาขวา โอ้โหเมื่อกี้ถ้าไม่ตัดก่อนนะ วัวพุ่งเขาหัวสานแน่ๆเมื่อกี้
ผมบังอยู่ครับผมบังอยู่
เฮ้ยบังก็ไม่ไหว บังก็ไปพร้อมกันอะ
ไม่หมายถึงเอารถบังอ่ะ
มาขายถ่าน
อืมไอ้เหี้ย
เออมันต้องแพลตินัมบ้างดิ
อู่ช่างเอก มอหัวเฉียว
อ่อนแอเพราะเขาทิ้งไปครับพี่
อื้อหือ
อีกะปี้
แต่แม่งคนครบจริงๆนะดูดิ
ไม่เป็นไรครับ
มันเหมือนจัดเลย
เอามาเอาไหมอ่ะอืม
อืม อีขุมจัด
เฮ้ยเอา
พกรวยอะ
ไอ้รุ่นนั้นไม่ลุกแล้วดิตัวนั้นอ่ะ
เลย อย่าเด็ดขาดถ้าไม่มี แมปใจสปาแต่ความชิวาไม่มีก็แค่นั้นอ่ะ
พี่ถ้าทำไฮทีนี่ไม่ขับรถเป็นครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
เออทำแบบนั้นเลย
อืม
ไอ้นั่นไหนได้ครึ่งชั่วโมงอะ
แต่หายไม่เยอะไง แต่หายไม่เยอะ
รอสตาร์ไม่ใช่ยูบิซักนะพี่บอกไว้ก่อน จะทำรักไก่นี่ไม่ได้นะไม่ค่อยได้
แต่ภาคหกเนี่ยมันจะใหญ่กว่าไอ้ของห้านี่ประมาณกี่เท่า
สามเท่า
ก็ดีกว่านะ
มันเอาเป็นรัฐไงไม่ได้เอาเหมือนในไอ้นี่ไงเอาเข้ามาเป็นรัฐ
อืม อืม อันนี้ ไอ GTA 5เนี่ยมันผสมมั่วนะ
เอ๊ะ ผมมี AP Pistol
มันเอาแค่ส่วนหนึ่งไหมไงเนี่ยมันเอาผสมระหว่างรัฐแคลิฟอร์เนียผสมกับเนวาดานิดนึง
อืม
ไอตัวอาราโมซีมันเอามันแบบส่วนล่างของแคลิฟอร์เนียมาเนี่ยไอแถวเมืองเททรายอะมันเอาช่วงล่างของแคลิฟอร์เนียมาใส่
มารับคนเพิ่มบอกว่าทำภาคหกจะพี่จะไป
เอามาย้าย
เป็นซ่อนแนมให้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอเฮียเจอแต่คนเซิร์ฟ28แล้วมึงก็เปิดซีโอดักไอเวน
น่า
ตอนแรกเกมมาก็จะบั๊กเยอะหน่อย เมื่อตอนภาคห้าเมื่อก่อนที่พี่เล่นอะเมื่อบั๊กอย่างเยอะ
ทำใจพี่
เองพยายามวิ่งไปหาไอ้โรนให้เร็วที่สุดอะระวังด้วยอย่าโดดมั่ว
พี่นำเลยครับ
ไม่เองต้องวิ่งไป พี่ยิงไปเรื่อย
ได้ครับ
แล้วไฮหนึ่งมันชอบบั๊กอะ ไอตอน ท้ายๆอะ
ๆยาวเลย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 
บางทีไอ้โลนมงโลกอะ
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งยาวเลยไปไหนไปไหน
ทางนี้เหรอ
ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เอาถ้าเองขึ้นตรงนั้นไวก็ไวตรงนั้น
เคยเข้ามาใช่ไหมบิว
เครื่องบินออกแล้วจ้า
เคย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 
ไปเลยไปเลยยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ความเกาะได้เลยบิว
มาแล้วเพื่อน เอ้ยมึงเอาปืนไป เออ ฟรีเพื่อนไม่มีค่าใช้จ่าย
เอาปืนไปแต่ไม่มีลูกเอาไปเถอะ
เอาปืนไปแต่ไม่ยิงเอาไปทำไมวะ
เอาตัวเองนะ เออมันก็พอมีความหวังอยู่บ้างอ่ะไปลุย
เขากระสุนหมดเลยตอนนี้
กำลังข้ามไวบูด
ไอ้โลนชอบมงโลกอะ
โอ้โหเองยิงไม่ตายแล้วตัวเลยนะ
ไฮหนึ่งเนี่ย อยู่ปั๊มเกาะด้วย
ไอ้รถไม่มา
บินช้าไปเรื่อยๆเลย พี่พาเพื่อน ออกจากคุกกันอย่าง
นอน
ไม่งั้น ก็ชะลอไปเรื่อยๆโอเค มาแล้ว รอพี่ปากูมาแล้ว พี่ปาไปฝากจัดการแป๊บหนึ่งเดี๋ยว มันน่าจะตามหลังมาพอดี โอ้โหปกติปกติ
พี่ช่วยในคุกยิงอยู่
ใช่ผมขับตามหาเจ็ตได้ละ
ไม่ได้มาง่ายๆนะ
ผมตามเจ็ตได้ละ เออเจ็ตไปหาพี่เจ็ตกับเกียวพี่ สวย
ให้มันบินช้าๆไปงั้นแหละถ้ามันยังไม่ร่วงหรอก
ไม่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  เอ็งรอดักไอ้รถเลยรอดึงไอ้รถมา พี่ปารอหนามบินเลย ไปรอช่วยยิงเครื่องบิน
มันจะ cover เลยมาสิเพื่อนเร็ว
มาดิไปเอ็งเอาปืนดึงมันดิเอาปืนไปจ่อมันมา
ไป
เอ็งเดินไปผลักมันดิ ไม่ไม่ไม่อย่าผลักมันล้มอย่าผลักมันล้ม
ไป
มันวิ่งยัง
ไม่วิ่ง
เดินดิมึงเดินไปดิ
เออ
ไม่เดินมันจะเดินตามได้ไง
โอ้ยอะไรผ่านหลังไป
มาเทียบท่าเลย บินอีกสักรอบหนึ่งแล้วค่อยเทียบท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันกำลังมา
เครื่องบินเจ็ตใครนะ
เจ็ตมันไง
มาเตรียมเตรียมเคน
เดี๋ยวพี่พร้อมลง
พี่ดูจอบิวอยู่
เออผมไม่น่าเปิดจอเลย บิวออกยังอะ
ออกแล้ว กำลังเหินไปกลางสนามบิน
จอดตรงไหนก็ได้เดี๋ยวผมไป แล้วแต่ พี่ปาไปวัดเคลียร์ฮอ
ใจเย็นๆ แล้วลบเก่งใช่ไหมเนี่ย
ไป
เมื่อกี้
ไปขึ้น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 
ระเบิดจากไหน
ตามมันไปขึ้น
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ระวังโดนใบพัดนะดูดี
พี่สาขึ้นเลยพี่
บินสูงเลย
เจอบ่อยมากเลยนะไอ้โลนชอบมงโลกเนี่ย ลมมันไม่กลางอ่ะเหมือนมันขับเครื่องบินลงโลกลงไอ้เนี่ยลงพื้น
โอ้ย
มองอยู่ข้างหน้าน่ะ มองอยู่ข้างหน้าเห็นไหม
เห็นพี่แต่ดาวยังไม่หายเลย
เข้าไปเลย
ใช่เหรอ
ได้เข้าไปเลย
หายพอดี
อ่ะขึ้นให้ก่อน
ของเดี๋ยวมึงจะขับรถขับเครื่องบินลงพื้นอ่ะแค่นั้นแหละ ชอบบักตรงเนี้ย
จอดเลยพี่พี่ป้าจอดเลย ระวัง
จบ
จะโดนไปพัดเครื่องบินนะไว้ข้างหลังอ่ะบอกไว้ก่อน เพราะมันเคยมีประวัติอยู่ แบบนี้แหละ
ปันเพรด
ต่อให้คุณใส่เกาะแม่งจะเกินนอนมาเลยมันก็ตายได้อ่ะใบพัดอ่ะ ไม่ยิงไม่สายได้ไงวะ ยิงไม่สายเหมือนกันเออใช่ โอ้
ดวงใจ โอ้ยคันตาว่ะ
เปล่าเวลาเปิดเพลงเปิดไง
ใช่มีเดียเพย์ ซ้ายอันล็อกซ้ายอันแรก
จะได้อะไร
900,000
เอามันไม่คูณสองอ่ะ
มันคูณไปแล้วมันคูณตั้งแต่ก่อนเริ่มไฮแล้ว ก็พี่เอาเปอร์เซ็นต์ให้เคนหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันไม่คูณอ่ะใน final เนี่ย
ก็มันคูณก็มันคูณแล้วนี่ไง
เหรอ
เอ้าเมื่อกี้พี่ไม่เห็นเหรอว่าเคนไอเคนบอกไปได้อะไร
900,000
900,000พี่
เออ
ปกติมันได้เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ปกติไม่ถึง500,000นะต่อให้พี่โอนเปอร์เซ็นต์ไปให้คนคนเดียว
ไอ้เอ้ยพี่กระแทกมือผมแรงอ่ะ
มึงจะเอาไหมล่ะ
ตีด้วยแก้วแชมเปญเลย